สวัสดีครับผม กลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าครับ กับ เอ็ค อุบลคนก้นครัวครับผม ก่อนสิไปรับชมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับผม พร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ และแล้วครับมื้อนี้ก็ได้เวลาออกเดินทางจนได้ครับ มีคนรู้จักกัน ได้ข่าวว่าเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองครับ ก็เลยแวะมาหา แล้วก็ขอแบ่งไปแล้วเรียบร้อยครับผม นี่ชุดนี้ เอาจั่งใดน้อบาดนี้ครับพี่น้อง อุตส่าห์ว่าสิเก็บไว้ขยายพันธุ์เพิ่มเติมเข้าไป เพิ่นขอแบ่งไปแล้วครับ เนี่ยเพิ่นขอซื้อคู่ละยี่สิบบาทครับ เพิ่นเหมาไปทั้งหมดนี้ครับก็กะว่าสิทดลองเลี้ยงเล่นเล่น ไปมามื้อนี้มีรายได้เพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยครับ สามสี่ร้อยบาทครับ พร้อมไข่พวงนี้ไปนำครับ อันนี้ก็ต้องเร่งขยาย แล้วก็เพาะพันธุ์ใหม่ครับผม เพราะว่าอีกชุดหนึ่งก็ยังน้อยอยู่ครับ ส่วนชุดนี้เพิ่นก็ว่าสิเอาไปลองเลี้ยงแล้วก็ไปขยายพันธุ์ต่อครับ สำหรับชุดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ครับ ไซส์กำลังงามเลยครับ เริ่มใหญ่แล้ว ไซส์ตั้งแม่พันธุ์ได้แล้วครับตัวนี้ เริ่มออกไข่ เริ่มให้ผลผลิต นี่คือครั้งแรกครับผมในการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองแล้วก็ได้ขายครับ ถึงจะเป็นการขายให้คนรู้จักกัน แต่ว่าก็ซื้อในราคาที่รับฟังได้ครับ ราคาแบ่งปันบ่ได้แพงเกินไปบ่ได้ถูกเกินไปครับ สำหรับชุดนี้ ไปแล้ว นี่แหละครับ การที่เราว่าว่างๆ อาจจะบ่ได้มีเวลาหลายครับ ในการดูแล เพราะว่าเลี้ยงง่าย เลี้ยงง่าย กินง่าย อยู่ง่าย เปลี่ยนน้ำอาทิตย์ละเทื่อครับ เพราะว่าผมเลี้ยงไว้ในบ่อแล้วผมก็ทำงานประจำ หลังจากเลิกงานมาผมก็จะแวะมาเบิ่งอาหารพวกผัก ผักตบ แหนแดง ผักไชยา พวกนี้ครับ โดยประมาณนี้เอาให้เขากินครับ พอหมดแล้วก็เอาให้ หมดแล้วก็เอาให้ครับ อาจจะเสริมโปรตีนบ้างเล็กน้อยด้วยการให้อาหารปลาดุกเล็กครับ แต่ว่าบ่ได้ให้ในปริมาณหลายครับ เพื่อให้เขาเสริมสร้าง โปรตีนในตัวเขาครับ จะเน้นผักเป็นหลัก ก็บ่ได้คิดว่าสิได้ขายเร็วขนาดนี้ครับ ต่อไปนี้อาจจะต้องเพิ่มบ่อในการขยายไปอีก เพื่อมีพี่น้องเราสนใจนำไปขยายพันธุ์อีกครับ สำหรับหอยเชอรี่สีทอง เปลือกสีทอง เนื้อสีทองครับ สวยงาม ไซส์ใหญ่ๆ ตั้งเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้เรียบร้อยครับผม ชุดนี้พร้อมออกเดินทาง พอดีอ้ายเพิ่นแวะเข้ามาหา เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นสิกลับบ้านครับ เพิ่นก็เลยมาขอแบ่งไป เพิ่นจะไปเลี้ยงอยู่บ้านครับ เดินทางไปกาฬสินธุ์เรียบร้อยครับผมชุดนี้ ก็ขอให้ไปเจริญเติบโตไปสร้างเงินสร้างทองออกลูกออกหลานให้เจ้าของใหม่เด้อครับ ชุดนี้ สุดคุ้มครับ ราคาแบ่งปัน ซื้อเป็นโตไปพร้อม ได้ไข่มานำ นี่คุ้มครับ เอาไปเพาะขยายพันธุ์อีก เดือนสองเดือนก็ได้เพิ่มขึ้นอีกหลายร้อยครับ หรือตามที่คลิปคลิปเพิ่นว่า ขายตัวละหนึ่งบาท มีหนึ่งล้านตัว ก็ได้หนึ่งล้านบาทเพิ่นว่าครับ ถามว่าคนซื้ออยู่ไส อันนี้บ่ต้องกังวลครับ ขอแค่มีขายบ่ คนซื้อพร้อมครับ ซื้อไปเลี้ยงต่อ ซื้อไปเฮ็ดอาหาร ซื้อไปกิน คุณค่าราคาต่างกันครับ ซื้อไปกินก็ขายเป็นกิโลครับ โลละร้อยสองร้อย ซื้อไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ขายเป็นคู่ครับ คู่ละสามสิบบาทห้าสิบบาท แล้วแต่ไซส์ นี่ครับ ตั้งเป้าไว้ อาจจะภายในเดือนหรือสองเดือนนี้ อาจจะตั้งเป้าไว้สักพันตัวโดยประมาณครับ แล้วก็เลี้ยง แล้วก็อาจจะแบ่งปันพี่น้อง เวลาว่างเป็นอาชีพเสริมไปครับช่วงนี้ อนาคตข้างหน้าบ่แน่นอนครับผม สำหรับ ส่วนที่หลายๆคนถามมาว่าแล้วหอยเชอรี่ปกติได้เลี้ยงไว้บ่ครับ แบบเปลือกปกติเปลือกสีดำสีหยังนี่ผมก็เลี้ยงไว้อีกชุดหนึ่งครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพาไปชมครับ เพราะว่าช่วงนี้คอกนั้นให้ลูกหลายแล้วครับ เดี๋ยววันหยุดว่างๆเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปลงให้พี่น้องเราเบิ่งครับ แต่ว่าสีทองนี่เพิ่งเริ่มเลี้ยงครับ แล้วก็เลี้ยงมาได้สักยี่สิบกว่ามื้อเองครับ ก็เริ่มได้ขายออกไปแล้วครับ พอได้นำเงินไปหมุนเวียนแล้วก็เอาไปซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาขยายใหม่เพิ่มเติมครับ อาจจะบ่ได้ได้หลายแต่ว่าก็ต่อยอดครับ เป็นการต่อยอดธุรกิจเล็กๆน้อยๆ ถือว่าเป็นรายได้เสริมไปครับผม ก็ฝากพี่น้องเราผู้ที่สนใจก็ศึกษารายละเอียดก่อนเลี้ยงนะครับ อนาคตบ่แน่นอน อาจจะเป็นรายได้หลักก็ได้ครับ หลังจากเฮ็ดงานประจำมาโดน อาจจะได้กลับบ้านไปอยู่บ้านอยู่นำลูกนำพ่อนำแม่ อยู่ในครอบครัวที่เรารักอบอุ่น ตื่นเช้ามาพร้อมหน้ากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน แล้วก็ช่วยกันทำมาหากินเล็กๆน้อยๆ อาจจะบ่ได้ร่ำรวยแต่ว่ามีความสุขครับ นี่คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม ก็เอามาแบ่งปันความสำเร็จเล็กๆน้อยๆที่เริ่มต้น อาจจะยังบ่ได้สำเร็จโดยสมบูรณ์แบบ แต่ว่าก็เริ่มเห็นผลผลิต เห็นผลในการความทุ่มเทในการดูแลเอาใจใส่ครับ เริ่มมีรายได้เล็กๆน้อยๆมา ก็ขอขอบคุณพี่น้องเราที่ให้ความเอ็นดู ให้ความสงสาร ให้ความติดตามรับชมกันมาตลอดไปครับผม ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง เดินทางปลอดภัย อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผม สวัสดีครับ